ขอบคุณก่อนที่มันจะเกิดขึ้น พลังของความกตัญญู เทคนิคที่ทรงพลังมากๆในการใช้กฎแรงดึงดูดนั่นก็คือขอบคุณก่อนที่มันจะเกิดขึ้น ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนจะโชคดีตลอดเวลา มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแบบไม่ขาดสาย ความลับอยู่ตรงนี้ พลังของความกตัญญูหรือการขอบคุณก่อนที่มันจะเป็นจริง แล้วมันทำงานยังไง และเราจะใช้มันดึงดูดความสุข ความสำเร็จ ความมั่งคั่งได้ยังไง ลองคิดดูนะ เวลาที่เราได้รับของขวัญ หรือมีใครทำอะไรดีๆให้เรา เราจะรู้สึกยังไง มีความสุขใช่ไหม เรารู้สึกขอบคุณ รู้สึกดี มีพลังบวก ซึ่งความรู้สึกนี้แหละ เป็นตัวดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แต่ความลับก็คือ เราไม่จำเป็นต้องรอให้มันเกิดขึ้นก่อน ถึงจะขอบคุณ เราสามารถขอบคุณล่วงหน้าได้เลย เพราะจักรวาลไม่ได้ตอบสนอง ต่อแค่คำพูดหรือการกระทำของเรา แต่ตอบสนองต่อพลังงานที่เราส่งออกไป และการขอบคุณก่อนที่มันจะเกิดขึ้น คือการส่งพลังงานว่าสิ่งนั้นเป็นของเราแล้ว และจักรวาลก็จะจัดให้ตามที่เรารู้สึก การขอบคุณก่อนทำงานยังไง การขอบคุณล่วงหน้าคือการส่งสัญญาณให้จักรวาลว่า ฉันได้รับสิ่งที่ต้องการแล้ว ซึ่งมันจะช่วยเร่งให้สิ่งนั้นเข้ามาหาเราเร็วขึ้น เพราะมันทำให้เราส่งพลังงานที่ตรงกับสิ่งที่ต้องการ สมมุติว่าเราอยากได้งานที่ดีขึ้น แทนที่จะบอกว่าฉันหวังว่าจะได้งานที่ดี ให้พูดว่าขอบคุณสำหรับงานที่ยอดเยี่ยมที่ฉันมี หรือถ้าเราอยากมีเงินมากขึ้น แทนที่จะบอกว่าขอให้ฉันมีเงิน ให้พูดว่าขอบคุณสำหรับความมั่งคั่งที่ไหลมาเทมา แล้วรู้สึกถึงมันจริงๆ นี่คือตัวอย่างในการลงมือทำ ข้อ 1 เขียนขอบคุณลงในสมุดทุกวัน ทุกเช้าให้เขียน 3-5 อย่างที่เราขอบคุณเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว เช่น ขอบคุณสำหรับสุขภาพที่แข็งแรงของฉัน หรือขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ข้อ 2 ใช้พลังของคำพูดและอารมณ์ พูดคำว่าขอบคุณกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เหมือนมันเป็นของเราแล้ว ต้องรู้สึกถึงความสุขจากมันจริงๆ ไม่ใช่แค่พูดเฉยๆ ตัวอย่าง ขอบคุณสำหรับบ้านหลังใหม่ที่อบอุ่นของฉัน แม้ว่าเรายังไม่ได้ซื้อ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันเป็นของเราแล้ว มันจะมาหาเราเร็วแน่นอน ข้อ 3 สร้างภาพจินตนาการบวกความรู้สึก หลับตาแล้วจินตนาการว่าความฝันของเราเป็นจริง ลองรู้สึกถึงมัน เช่น ถ้าอยากมีรถคันใหม่ ให้นึกว่าเรากำลังขับมัน ได้กลิ่นหนังเบาะใหม่ๆ ได้จับพวงมาลัย แล้วพูดว่าขอบคุณสำหรับรถคันใหม่ของฉัน หลายคนที่ใช้วิธีนี้แล้ว ชีวิตเปลี่ยนไปอย่างไม่น่าเชื่อ เช่น มีคนเคยล้มเหลวทางธุรกิจ แต่ใช้วิธีขอบคุณล่วงหน้า พูดทุกวันว่าขอบคุณสำหรับธุรกิจที่เติบโตของฉัน และอีกไม่นาน เขาก็ได้รับโอกาสใหม่ที่ทำให้ธุรกิจกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้ง หรือคนที่อยากพบรักแท้ เขียนขอบคุณทุกวันว่า ขอบคุณสำหรับความรักที่สวยงามในชีวิตของฉัน และไม่นานก็ได้พบคนที่ใช่จริงๆ สรุป ขอบคุณก่อนที่มันจะเกิดขึ้น เท่ากับดึงดูดความฝันให้เป็นจริง สุดท้ายนี้ สิ่งที่ทุกคนต้องจำไว้ก็คือ การขอบคุณก่อนที่มันจะเกิดขึ้น คือการส่งพลังงานไปยังจักรวาล ว่าเรามีสิ่งนั้นอยู่แล้ว และจักรวาลจะตอบสนองด้วยการส่งมันมาให้จริงๆ เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้ ลองเริ่มขอบคุณสิ่งที่เราต้องการ เหมือนมันเป็นของเราแล้ว แล้วดูซิว่าชีวิตจะเปลี่ยนไปยังไง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแจ็คจักรวาลแห่งความสุขด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ